สิบกว่าปีแลยบ้านนึงเมียเลยจะกไปเอาผัวใหม่จากกาจกกันดีๆไอ้บู้ผลิตเสียงกันไหมผมมีเหตุผลไปแบบเพิ่นว่าเออยังเพิ่นว่าว่าสิมียังไม่คู่ใหม่คือทางอันเมียพ่อรุ่งในการเพิ่นกับเพิ่นกับเห็นอยู่บ่หรือว่ายังไงเห็นอยู่เลยเพิ่นเออเอาผัวใหม่ เออพวกใหม่เพิ่นกับรบริห็นคือกันเอ้าสั่งว่าแท้เนาะ,<ฮ>ะปะ้าผู้บริห็นผัดไปเอาผู้บริห็นคือกันบุญวาดสมบัเออ,โ,อ,โ,อโดยอันเพิ่นเพิ่นไปเอานะกะคนคนลาวเขาบอกรือว่าคนไทยคนไทยเลยสบายดีพี่น้องดโดยมาพรมาพออม่อาวกะเพรเมื่อนี้ฮะ เอออยู่ส่องไพนี่ส่องไพส่องบ่าวพามีเออน้องน้ำพึ่งมาเปิดคลิปให้บ่เออเห็ดจังได้ก่อนเปิดคลิปในพื้นเหตุอย่างใดเดี๋ยว,วสบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบอสสุสุูคนมานี่มาพบม,มาพ่อมาพบม,มาพ่อก,กับน้องน้ำพึ่งอีกแล้วตอนนี้น้องพึ่งสิพานะบ่าวพามีไปไสตอนนี้ฮะไปเฮาลุงเออตอนนี้น้องน้ำพึ่งสิพา อ่าบ่าวพามีไปเฮือนลุงเนาะอ่าลุงที่ว่าเพื่อนบุเห็นหุงคำว่าลูกละเออเมื่อน,นี่พี่นอ้องอ่าน้องน้ำพึ่งและบ่าวพามีสีพาอ่าไปเฮือนลุงเนาะล่ะเนาะเพื่อนอยู่กับไพ่ฮะลูกละ,ะเพื่อนอยู่คนเดียวเออเพื่อนอยู่คนเดีวยวโดยอ่าไปทางได้เฮือนเพื่อนฮะลุงเออโดยเป็นไพ่นอกข้างหลังเรัเนี่เนาะอตัดคลิปน้องลาตีพี่น้องเลย โดยป้าสาเฮากลับไปหาเพื no <welche> ้นน้ากันพี่น <Tá> ้องเลยโดยเนาะพี่น้องอ้าโทษน้งน้าพึ่งได้ยังเนาะไปฝากพ่อลุงนี่ฮะลูกน้ำน้ำพึ่งก็มีซื้อไปสั่งมาขายด้วยเออเมื่อกี้ยังกระซื้อบอนะฮะเออเพื้นมาขายเศร้านี่บ่อละเออดีดีดีเพราะว่าอันเฮาพอมีพออยู่พอกินอยู่เนาะลูกเนาะกะบยังให้พ่อลุงเพื้นได้กินน้าพี่น้องเลย ทังได้เฮือนพ่นหาาันังเอ่อป้าจะพาไอาไปเนี่ยโทษเราได้มาเกี่ยงไปเศร้าพ่นธ์พันมาขายพ่อเรือจะไปซื้ออยู่ยาาไซหันังพ่นมาขายทงเท่าไรหรันลูกทงสิบพันพี่น้องเลยพ่อไลาอยู่บ่อแล้วอยู่อยู่ดอกน้นแหละเนาะโทษพี่น้องเลยทั้งน้ำพึ่งพาไปหาลุงเล่ามือนีิ ใด้เฮือนเราละ่ะบอฟมีกับบเคยเขามาจักเตือพี่น้องไปหาล,งลุงเราโดยบรรเลาเห็ดฮาจังได้สรุปแต่ละมือนี่นนะเ,เห็ดด้วยเห็ดกิ้นคนเดียวแล้วเออน้องสั่งว่าแพ้พี่น้องเลยได้สรุปเพื่อนเรานะน่ะบอ๊ะ กระเขามาหาเพื่อนคู่ม,มืออยู่บนนั้นเลยเออนี่เราแบ่งมีพี่น้องเอยเนาะแบ่งมีแบ่งไข่มาให้ลุงเพื่อนโดยอันนี้บ้านน้องพึ่งเฮือนเพื่อนทะเลเอออยู่กับไพ้ายน์นี่เนาะไพ่ฉลุไปหาเพื่อนเพื่อนเห็ดยังอยู่เนาะเออ ป่ะลูกละเข่าไปหาเพื่อนอ,อันนี้โบเพื่อนซานเพื่อนน้องพึ่งโอ้พี่น้องเอลยเนาะบอมีกะหากะมาเป็นครั้งแรกพี่น้องเอลยน้องพึ่งพามาเราเลี้ยงไก่บ่หรือว่าเลีเ้ยงอยังอันนี้แม่นบ่เอเอโดยโดยอ่าทเพือนซานเราพี<ถ>่น้องเอลย เออใครได้สบายดีเด้อเอออะสบายดีโดย <c oughs> อืมาทุกลุงน้องพึ่งเออมือนี้ม,มากับน้องพึ่งมือนี้นะน้องพึ่งพามาม <c oughs> จะได้<ต>ยั้งมาฝากลุงฮะลูกเ,กๆๆเออได้มาเกี่ยงมาฝากลุงเลยกม็ม,ม,มีไข่มีมีไข่มีมีมีขนมเออโดย อนนนันนี้ห mm ั hmm. oh, ่นลูกอันไข่นี่ยย <Well. ันมันแตกจะเอาไว้ให้าด้วยยันเราอันน่ะวีาและโดยอยู่ก็ไพ่เจ้าอาผู้เดียวบ่ผู้เดียวเออไปเดือแหม่โดยโดยพน้องกลน้งเอาไว้คนก่อนนมนล้ำมาฝาพี่น้องเลย ไม่ต <ítulo> ้องพึ่งบ่มาหาอันนั้นนะครับลุงเออร้านเถือก็น้องพึ่งมาเลียนน้ำพื่นฐาเวดยมีควนี่ระพฤมาเออโดยโดยถ่ายพื่นตั้งแต่อันมือเงินน้องพึ่งมาอนั่นนะลุงเนาะเออเขออนุญาตถามชื่อชื่อจังไดก่อนเจ้านะโอ้ชื่อแจ้งชื่อลุงแจ้งเนาะอายุเท่าไรแล้วสอ่พิษสามเลยสี่พิษสามโดยโดย อันนี้นะี่ยเป็นเพื่อนเจ้าเองบอนี่นะอ่าเพื่อนเจ้าเองแน่แต่เขา้าวพอยังพอเวยเออคือนั้นชื่อนี่ชื่ออุปกรณ์ที่ห้องเฮสบายได้ส่วนพอดีเปินเสียบด้วยดย,ดยอันลูกหลายนับดังใกล้พูลุงมเลยเปินเสียอะไรก็มีเอียงนึกแบบี้โดยแบบเขาก็อยู่คนเดียวไปก่อนโด้วยดย อันตะกี้กระทั่งอันก็มีลูกมีเมียนะลุงเนาะตะกี้นะนแต่ว่าออคือว่าแล้วิ่ะกาจากไป่นโดยไปไทย่นเลยโดยโดยอันนี้ก็ยังให้แบบลุงเว้าแบบรายละเอียดนะคือแต่ก่อนก็เคยมีมีลูกมีเมียเนาะเอออยู่น้ำกันดน,นเติอ่บ,บ่อยอยู่น้ำกันนะพูดซิกกป่าปีเลยเออสิบกวีเปีแล้วันนี่ เี่ยเลยจากไปเอาพวใหม่จากแต่จากกันดีเไอ้บุตริณเสียงกันไล้เอออันเหตุผลมีเหตุผลบ่หรือว่ายังไรมันอกม,มีเหตุผลแบบว่าเพิ่นว่าเอออยากเพิ่นว่า,วาสิมีอยากไมีผู่ใหม่สมนีซื้อโดยแล้วเขาก็เพิ่นชวนยาแล้วเขาก็ยาให้สนาโดยโดยห<ด>ลังเขาเป็นปเครียดเียให้ยังกัน อ,อ,อันหลังจากเอาเพิ่นนนีจากเจ้านี่ฮะโดนเติบหรือบลุงหรือว่าอย่างไรแต่โูปเป็นสี่ห้าปีเลยโดยก็ได้ลูกได้เต้าน้ำกันบ่ได้คนหนึ่ง,งแต่ว่าอายุปีปีเลโซนี้โดยอันไปอยู่น้ำกันกนบับแม่บ่หรือว่าอย่างไรแมนเพิ่นไปน้ำแมนแม่เพิน่นมาขอแปหขาก็เลยเอาไห้เพราะว่า เฮา,า,า,าก็แมนูอยู่ห้องกซ้าเด็กยากในเด็กน้อยเด็กน้อยนะโดยโดยพอห้องวิเย็นไปคืนผมไม่องตกไป,ตก,ปตกมาแล้วมันยากนะแน้นคือทางอันเมียพ่อรุ่งในกาเพื่อนกับเพื่อนกัเห็นอยู่บ่หรือว่ายังไรเห็นอยู่เลยเพื่อนเออแต่ว่าป้าเจ้าเราไปเอาผัวไหมบัดน,นี้เออเอาผัวไหม เออพ่อใหม่เพิ่นกับบเห็นคือกัน,นอ้าวสั่งว่าแท้เนาะปะผู้บเห็นผัดไปเอาผูโ้โบเห็นคือกันบุญวัา,าเออ,โ,อ,โ,อโดยอันเพิ่นเพิ่นไปเอานะกะคนคนลาวเขาบอกรือว่าคนไทยคนไทยแหละเออปะเจ้าผัดไปเอาคนไทยเนาะโดยแบบเลิกลากานแบบบโบหูสาเหตุเลยเนาะเออเลิกลากันบุญพิธบุญเรียงกันไนแบบจุ้งแขนกันไปเขึอนพระบ้านเนาไปยาก แล้วกระจุมกันมากอย่างสีโดยโดยปะคือเจ้ากับเตละมือนี่กระยุ่มันมอ่กระยุ่มผู้เดียวเนี่ยอยากกายเฮ็ดกินมื้อใดสุขภาพบ่อยห้องเงาห้องแค้นเ้องกะกินเขาเย็นหนึ่งตะวันในสมุทรด้วเออโดยโดยอันเจ้าก็เฮ็ดกินอยู่เพื่อนเจ้านี่บอก็เฮ็ดกินนีเออโดยโดยเฮ็ดกินมนเดียวมีเต้ามีทานอยู่ เอานําโดยโดยอ่าตะกีนน่คือว่าได้ยินว่าเป็นมอนวดเนาะแมนเออตะกี้เป็นมอนวดโดยโดยแล้วจังได้ฮือหลังนน่ฮะพอแน่อ่ะพ่อคือพออันพอของเจ้านี่ซอยน้ำแน่ซอยเออมั่ซอยเพิ่งเ่งอียังสังกะซีอยงโดยก็คือท้งพ่อนะ่แต่เพิ่งยังอยู่อันแล้วเพิ่นก็ออกซอยเนาะแมน แล้กัเงินนําผักนําแพงเจ้าไปบีบนวดแม่เออว <_ letter> ันนี้เจ้าของไปอะไรแล้วก็เลยยูสะกอนโดยโดยใส่กินน้ำรูปองหลังนะอะนะันแล้วเนาะขน้องพึ่งกับมาเยี่ยมมายามพอลุงเงินตลูกเด้อ <_ letter> อันนี้เห<บ>็นเพื่นไปเฮือนน่องนองง้ําพึ่งยูเนาะพอลุงก็บอะไรอ,อบางเถือกับไปยูโดยไปยัดยากแม่กันเพื่นบอกมาหับกันเขาเรื่องเถือกกลางไปกูได้เนาะลุงเนาะมาหับไปเรื่อยๆเพราะอะไร อิข้าวกินปลาน้ำเปิลโดยโดยคืขอข้าวน้ากับข้นว่า,เจ,าเจ้ามีเจ้ากัะหนึ่งกินเองบ่ลุงแม่เออแบบนายู่นักกินเป็นมามา่าปลากระปองหรือว่าขนมนเมเนยกับข้นว่ามีกับเห็ดต้มน่องพีอนไ<อ><อ>นองไอเฮือนซานเรากะอันไ้ายจะาำความสะอาดให้ในหา่าลุงโอ้ยเวลาห้องทูดแล้วก็คอยปวดกันหลุดโดอโดน ก็มีเอฟซีผนทามไลายทานอยู่พี่น้องเอลยว่าเออเราใส่ชีวิตยังไดหันอาใส่ชีวิตอยู่ไว้กดเยวนี่ยเออเห็ดยังไดเนาะลุงเนาะบทถือไพ่ก็คือสิบุหูเราพี่น้องเอลยเมนอันบเห็ดพัดยาเมนแมนเห็ดยังไดทองมาทองจอกจอกอยียวมีจ้ะโดยโดยคันสิทาผูกคนไปคือเมียเนี่ยกับโบไ้แล้วเนาะลุงเนาะโบไดรคนไปเอาพวใหม่เนาะโดย เป็นแยกเขามากับพิช,ชินละําตัวเออฉะนั้นกปลปอยให้เพิ่นตามทางของเพิินเนาะแม่ยเอากออใส่ชีวิตอยู่ไปจะนอนอยู่ใช้สแต่ละมือนี่นะนอนอย่างไรยนานน,นอนอนี่แหละนอนเปลีย่ยวนอนผู้เดียวเพื่อนซ่้นเราก็สะอาดสะอาดละติดกระเบื้องกระโลคักเน่ยน้องเอ้ยเอออย่างไดไนี้น้องน้ำผึ่งป้าพานพ่อรุงพาไอหยางเลาะเบื้องในลูกปะเออ เอ่วยไปทางได้ฮะลุงเออแล้วก็นอนอยู่นี่จ้าบ่ได้มีมุ้งบ่ลุงนี่ยฮะโอ้บ่ไกางมุ้งเออมุ้งมุ่งใหญ่มันขาดแล้วตะลีอยากนอนเดินเสียงนาะพุนเดียวเอออๆอพี่น้องเฮาขออนุญาตเบิ่งแล้วลุงเด้อได้ๆเออพี่น้องเอ้ยแล้วก็นอนอยู่นี่ม่ยังบ่ห่มบ่ฮ้องเจ้าก็บ่ได้มีบ่นี่บ่หนาวบ่ ก๋าบอไปไนัอนไดอดเอาปักฟืนปักไฟเล่ากับพี่น้องเลยเนาะสีมาอย่งไดเงินชานเราอันนั้นนะเงินคั่วบ่นะฮะลุงป้าลุงละพานบ่าวไปเบิ่งเนี่ยปะอะไรก็เรื่องหมาเอามาอเออเลี้ยงหมาบ่าเออบ่เป็นยังบ่เป็นยัง,ยงจ้ะ โดยโดยเอออันเสื้อเนี่ยฮะตากผ้าบุลุงหรือว่าไปอันอันนั้นห้องน้ำห้องไล่เจ้าก็อยู่นี่เลยบอกอยู่ในคยออจับเสื้อเปไปโดยโดยก็ตากผ้าเลยพอมันเขาตากอยู่ในบัดคนตกต่อนำนมนันย้ำฝนมันกู้จะหมายนะโดยโดย,โดยข้าซักเครื่องแน่กันบ่ิษักบัด เจ้าอยู่ในหมูบบ่บดหมู่ปะเจมินสิ่งข้าวตัวเออเออแมนแมน,แมนก็นคือดูแลเองทุกอย่างเรากับพี่น้องเลยทีว่าจังไดระวังได้ลุงเลยปักปืนปักไฟกลางค่ำกลางคืนเนาะเอองมเอาเอออัดประตูประตังไว้มันบอกขนาดไปหันไปนี่กันแมนเอาอยู่เกอนคนเดียวปัดไว้โดยแต่ว่าใส่ชีวิตประจําวันเนี่คือแบบกินน้ำลูกน้ำร้านมาสิซะเนาะ ลูกลานเออลูกลานมากคือเดือนนี้น้ำพึ่งก็ลังมาแล้วเผึนคาเวียกดกบมือเลยโดยแขกคนมหาหาลาย<อ>ตรงใส่เวลาว่างจะอ,อยู่คนเดียวไปก่อนอ <Okay. S 1> โดยโดยต่ก่อนแห้งเต็กแล้วเผ่นอยู่น้ำแม่เผ่นกลัวแม่ผ่นคอยแห้งอยู่คนเดียวคือกันเออโดยโดยอันคือเจ้าเนี่ยเป็นน้องชายของแม่เล่าบอกเป็นไอเป็นไอไอแท้ๆนี่เลยบอเออ <c oughs> โดยโดยเป็นลูกพ่อเดียวแม่เดียวเนาะเราก็เป็นล้านน้องน้าพึ่ง,งเลยพี่น้องเลยยจังไรอยู่ไปแต่ว่ามีนอยู่นกกินเจ้ากับเห็ดกินเนาะเออมาเขามาน้ากินหนงออย่างไรน้องน้าพึ่งก็มาเยี่ยมพ่อลุงนเรื่องลูกหลานเดอ้อ <c oughs> แต่ละมื่อได้เห็ดนะอยู่นกะนะกินก็แบ่งให้เพิ่นและเราก็สทรงสานเพิ่น จะมากวดเพื่อนซ่านในเพื่อนในเดื่อน้ำผึ้งเดอ้อมื่อหนาแล้วมากวดในเพื่อนแน่น่ะนะลากับคนมาหาลายแล้วลุงเนาะแต่ละมือก็ได้ <c oughs> ไดม,ม,ม่พูดกันได้อันทีโชว์ารุการันกับแบบอ่อันเกิงใจเพื่อนเอาก็ได้ิังเอาว่าเพื่อนรวงวังหรือเพื่อนคอยมาสะนะโดยอะไรเหมื้อนนะีเ้เพิ่นว่าป้าเฮาสิพาไปหานพอลุงเฮาเพิ่นว่าเฮาซื้อมาเกี้ยงข้าวต้มขนมไปฝากเพิ่นว่า เออกะเลยเอามาแน่มื้อหน้ากันน้องน้ําพึ่งก็หาฟอยหายังมากวนให้ลุงให้เด้อลูกเด้อเออมูหลายเออแม่น่นโดยมูมหลายนะวบ่หเออโดยขออนุญาตเด้อบ่ลุงเด้ออันนี้กอันเป็นเป็นอันแบบแต่ยังน้อยบ่หรือว่าจังได๋อันนี้3ปี โอยเป็นกีฮิตเป็นตุม่มให้ตา <Đ> ôi, โดยโดยหนกี่อันนี้เห็นนิดหน่อยหนึ่งบัดสามสิบปีขึ้นไปเราวบเห็นเลยกนลยมืดเลยโดยโดยเนาะให้จังได้พี่น้องเลยเราก็ได้สู่ซนเนาะลุงเนาะให้จังได้ใจสู่พี่น้องเลยลไไนนลอเลยออกะสู่ไป เอเห็ดจ uh, ับกองกัดคิดอยากเยู่กันหนักก็เลยตัดสิใจพอยเห็ดเ็ดนี่ก็ตื้นตีสี่โมงแปดโมงเช้าก็ได้ได้กินบังเถ้อเออเพื่อมันชาเิดตื่นตีสี่โมงแปดโมงเช้ายังได้กินเออเพื่อมันชาเด็เพื่อนึ่งก่าซุปเพื่อเจ้าปลาหานจุอย่างกลับมันโดยแบบคือแบบเฮาเฮาบ่อเห็นแต่ว่าเฮากับแบบ สัมผัสได้เออสัมผัสได้นะลุงเนาะคือแบบโทรศัพท์นี่เจ้าก็ใช้เป็นแม่นบ่เป็นเออแบบสัมผัสมันก็มีโปรแกรมเสียงเพจ Facebook อหยังเฮาก็บ่บ่ได้โซเนเฮามีอย่คือมีแต่โทรอย่างเดียวเนาะเออโดยโดยประมาณว่ารัสัมผัสหั่นน่ะแบบเฮาจือเนาะลุงเนาะคือเฮือนเฮาก็เฮามุมใดมุมใดหั่นนะอื โทรศัพท์มีโปรแกรมเสียงไหมเอออันนี้นะให้พูนเหตุให้บอกหรือว่า,ายังไงแม่ไปสมาคมเปิดหรือยังไงคนตาบอดจังได้คนตาดีเหตุอะไรไปเว้าได้เขาบอกแม่แบบว่าใช่ใช่เบิ้งดูฮะนาคมงสามสิบสองส่ rồi rồi anh này men chị vô cháu men anh này rồi cả thô cả đai nó nái không biết mà nhà không hà này rồi rồi thu hà phai cả rồi มันก็บอกกีตาร์จอมันแต่ว่าอ่นต้องให้เปื่นเห็ดให้มันมีโปรแกรมต่างหากเนาะนเนาะมีโเรแกรมเส้น,น,น,นต่างถามเห็ดเองบลอดได้ปอได้โทรหาลูกหาลานเรากันคืงคืนเวลาคือเมื่อน,นั้นอ่าคอยอยู่กับลูกขอขอก็ยังลมอยู่ห้องนำ้ำบอกขึเมื่อ,อวันเจ้าของลมเล<อ>ยมันนอนตื่นมากมันไม่ขิงหาหมอ่อนแบบแมนโทรสัพเอ้าแมนบอก <laughs> เออสั่งว่านี่นนสีเข็มมาได้มองม <laughs> อ่ะแม่นออแบบสลบเลยเรบาบ่ลงจักบัดนอนหูเง่าขึ้นมาชัากเตออิตเมไปไหนบัดเช้าเว่งวามอนผัดโบแมทผัดเมนห้องน้ำไปไหนเอาแล้วอ่ะคอยผัดมาเพิ่บัดได้อยู่อันนี้ล่มในห้องหน้ำแบบบบหูซึ่โตเลยนเนาะออีิมนก็แเมน,มนลูกกับโบหูเม่าคือกันกันกนอนเลย โดยโดยเด็ช <ể> <Ê> ิ้นช่องมุ้งเหลือไหนกลางคืนนะบ่แม่นชิ้นแมนเพขาลุกเป็นทายเบาซึโดยโดยแต่บุหูสึกโตเลยตื่นมาพันแมนอันโถส่วนเนาะมุอมุมเบิ่งบิดทิ้งงมเบิ่งบัดกำลังว่าจีเอาหมอนขึ้นมาใส่หัวว่าสั่นโดยโดยบัดแม่นโถส่วนบัดเบิ่งบัดบายเบิ่งบัดจีคือว่าจีแซ่ฟหรอโดยจ้าของอันบัดไปจับเบิ่งไปโจบเบิ่งบัด ลิบนิงเง้ยแล้ว <c oughs> แต่ตได้วะได้ได้ไปยิบมันบ่ยิบและซี่เข็มอ้าวสั่งว่า <c oughs> แท้เนอ๊ะโ <c oughs> ดยยังไงลาวก็เนาะ <c oughs> คือลูกกับเพื่อนเพื่อนก็อยากไปนะลุงเนาะอัน คืออันเจ้ากับอันเป็นห่วงเพื่อนยันเพื่อนไปหลินไปยังเะยรฮักซาบุกุ้มบอกแม,แม,แม่แม่แม่ว่าไปอยู่น้าแม่เขาคือซีมีดีอยู่ชนะพอแม่เขาอีรีตะกี้ก็อยู่น้าเจ้ามันบอกตะกี้ก็อยู่เพื่อนพอได้เพื่อนพาไปหันไปนี่ไปนี่้องนำของหนโดยพอได้ลูกจูงไปหันไปนี่เนะาะลูกไปญญกวนันยากแล้วัดนี้ยากแล้วันโดย แต่เพื่อนกระทงข่าวมาเยอะเลยนะเพื่อนกับโทรหายอยู่เออไปอยู่ไทยนเนาะเพื่อนก็ได้ไปกับแม่พี่น้องเลยไปกับแม่ไปกับไปกันไปกับแม่โดยโดยไกับใครยันเราไปหลินไปยังปัตทักษาบุกุ้มคือละว่าอนะไรเนาะสิบสิบสองบ่อยใช่ปะสิบปีเออสักมกับนงพึ่งในวิจักข์เถเนาะเออประมาณนี้แหละโดยโดยโท้พี่น้องเลย อะไรเขากับเขามาไหมน,นี่ก๋าเดี๋ยวจะเอาเงินไว้เพื่อนซื้อนะ้ำอยู่น้ำกินก่อนพี่น้องเลยโดยอันอะไรเนาะคือตอนนี้กับบริมีบ่ลุงเขาน้ามซัมปาเจ้ากันคืนจะได้กันมีแต่เขาน้าซัมปาเออคือหลักๆตอนนี้นะนพี่น้องกันทั้งหมดบริมีหาสิบโลนี่โดนเตบิบบ่ลุงเออได้เนี่ยเป็นเดือนเออเนาะเพราะว่าอันอุ่นเขาเย็นกินนะ,ะคือสีกุ้มได้โดนอยู่ดอกเขาว่านนนเนาะอะไรมาไหนี่กับทางเข้ากะ มาเฮือนน้องน้ำพึ่งลงเลยมาฮ็นละเห็ดเฮือนเหตุชาติในเพิ่นอะไรกะมืันนี่เพิ่อนวะอันเจ้าก็คือสิแบบเบึงบบได้ก็คือสิฟังเนาะแบบเออติดตามอยู่บ่ใน่องนะเออโดยโดยโดยอันเพื่นได้ล้านแล้วเพิ่นยังคาบึงหมอกำโอ้ยได้โชกไม่ยิ่งบิดสองโอ้โดย มาจะบอกขอมีฉันนะแมนแมนอะไรเข้ากบอาชีพให้เพื่อนหาซิปพี่น้องเลยเนาะอันนี้ก็เป็นเงินของเข้าเข้ากับชงซานเจ้าอะไรลุงเลยอะไรยังได้ใครบามียังก็ให้หาน้องน้ำพึ่งอะไรนั่หรอกเด้อเขามาหาพอลุงเพิ่นได้นายอยู่นายกินก็มาแบ่งให้เพิ่นสงสานแล้วเลราอยู่พูเดียวจำเห็นบเพื่อนเรากะใครเรายังสะอาดสะอาในี่ปุเพื่อนซานเราเรายังหัจักเมียนหมัดหรอกเลยเบ่งนี่เออซื้อน้ำซื้อในกินเราก็ได้ ดโดโดยอะลูกหล่ะอาพี่ลุงเจ้าอ่ดโดอะลุงใจเดโดยอยู่ดีมีแหงลุงเลยเจ้าก็ได้โดย่ะถึงไีเฮากับก็เด้อมาในเด้อพานองน้ำผึ้งกับก่อนมนในเนาะยู่ดีมีแหงดยสบายดีเด้อลุงเด้อสบายดีโดยดโดยพี่น้องเลยเนาะมือนี้บอพมีก็เข้ามหา ลุงแจ้งพี่น้องเนาะเป็นาอของอาแม่ของน้องน้ำพึ่งพี่น้องไอเพื่อนกะนี่แหละพี่น้องไออยู่เพื่อนลังนี่เลยเนาะกะห่างจากเพื่อนน้องน้ำพึ่งกะใกล้เติบน,น,น,นะลูกเนาะมาพี่ลูกละกะขนาสงสารเราอยู่พี่น้องเอเราก็อยู่ผู้เดียโนะหล่ะเนะ<ม>าะมีลูกคนนึงพี่น้องเอเราก็แต่ว่าไปอยู่น้ำแม่เนะาะเลิกลากับเมียเพราะว่าพวเข้าใจกันนะลูกเนาะเม,มียกะป้าพัวป้าเลา่าอะไรพี่น้องกับไปเอาคนไทยเนาะ เอาคนไทยเลกยกะปูเห็นหุ่งคือกันอผัวใหม่เพื่อนกับพี่น้องเอยแต่ว่าเพื่อนนะพอเห็นย้นนัง,นง,นง <S <S เนาะแล้วก็ใส่ซีวิตนี่แหละพี่น้องเลยเนาะเข่าน้ามือกินน้ำลูกน้ำร้านถ้าว่ามีเข่ามีน้ามือซานอาหารแห้งแล้วก็สิเห็ดกินคนเดียวเล่าเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ใส่ซีวิตเครื่องเห็นพี่นอ้องอาต้องใส่มือแบบสัมผัสนะเห็ดอยู่เห็ดกินเข่าวน้าสัมปาเพื่อนก็ต้อง เฮ็ดยู่เฮ็ดกินกินเองพี่น้องเพื่อนลังนี่เนาะกับเป็นน้ำผักน้ำแห้งของเล้าหาพี่น้องเอ้ในโอลงเล้าวะ่ะที่เหลหาหา,าบีบขั้นไปนวดนะพี่นอะะ้องเลยก็แต่พอยั่งกับพอออกซอยแน่เพื่อนวนอะน้อยพี่น้องกับสงสารเล่าอยู่ได้อยู่เพื่อนคนเดียวพี่น้องเอ้กลางค่ำกลางคืนมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพื่อนวะเอ้อพี่น้องเอ้เนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญซอยมาพี่น้องเอ้ อายากซอยเป็นเข่าม้าเนาะพี่น้องเนาะเป็นข่าวสารอาหารแห่งข้าวต้มนมเนยมามา่าปลากระปองก็สามารถติดต่อมาทางบ่าวพมีได้เลยพี่น้องเด้อเนาะเมื่อนี้ทางน้องน้ำผึ้งพาบ่าวพม,ม,ามีมาเยี่ยมมายามเบ่งเราก็มาลำมาคอยลุงพ่นยูพี่น้องไอซื้อมาเกี้ยงมาไหมมาฝากมาต้อนโดยอจังในคลิปนี้พี่น้องไอฝาก่อมม่พี่น้อง,อาาก,อองกดไลค์กดแชร์ใน่เด้อแล้วก็บ,บ่าขามโฆษณาเนานะขอบุญขอบคุณเบิดสุขุสุขนพี่น้องไอสำหรับคลิปนี้ ลาไปแล้วพี่น้องสบายดีสบายดี